ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง COBIT นะครับ หรือ Control Objective for Information and Related Technology นะครับ ก็เป็น framework ตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการจัดการและควบคุมการบริหารเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยให้องค์กรสามารถจัดการทรัพยากรด้าน ไอ ที ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับเป้าหมายของธุรกิจครับ องค์ประกอบหลักๆของ COBIT ครับก็ได้แก่นะครับหนึ่ง Framework นะครับ ก็จะเป็นกรอบการบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศที่ครอบคลุมกระบวนการต่างๆ โดยเชื่อมโยงความต้องการขององค์กรกับเป้าหมายในการบริหาร ไอ ที ทั้งในด้านการควบคุม การจัดการความเสี่ยง การบรรลุวัตถุประสงค์ทางธุรกิจนะครับ framework นี้ช่วยให้องค์กรสามารถกำหนดแนวทางปฏิบัติที่เหมาะสมในการบริหารทรัพยากร ไอ ที รวมถึงการกำหนดบทบาทและความรับผิดชอบให้กับผู้เกี่ยวข้องในระดับต่างๆนะครับ COBIT Framework มุ่งเน้นการสร้างสมดุลระหว่างการเพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจ และการบริหารความเสี่ยงจากการใช้ ไอ ที ด้วยการกำหนดแนวทางที่ชัดเจนสำหรับกระบวนการควบคุมและการตัดสินใจ โดยใช้ตัวชี้วัดในการประเมินผล การดำเนินงานและปรับปรุงการบริหาร ไอ ที ให้สอดคล้องกับเป้าหมายขององค์กรครับ framework นี้ยังเน้นการปฏิบัติตามข้อกำหนดทางกฎหมาย และมาตรฐานอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการควบคุมการใช้งาน ไอ ที นะครับ สอง ProcessDescription ครับ ก็จะเป็นการระบุรายละเอียดและแนวทางของกระบวนการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการ ไอ ที โดยจัดโครงสร้างเป็นหมวดหมู่เพื่อช่วยให้องค์กรสามารถบริหารงาน ไอ ที ได้อย่างเป็นระบบ ครอบคลุมตั้งแต่การวางแผน การดำเนินงาน การตรวจสอบและการปรับปรุงครับ กระบวนการเหล่านี้ถูกแบ่งออกเป็นโมเดลโดเมนหลักๆ เช่น การประเมินและการกำกับดูแล Evaluate Direct and Monitor หรือ อี ดี เอ็ม นะครับ การวางแผนและการจัดการ Align Plan and Organize หรือ เอ พี โอ นะครับ การพัฒนาและการนำไปใช้ Build Acquire and Implement หรือ บี เอ ไอ นะครับ การส่งมอบและการสนับสนุนนะครับ Delivery Service and Support ดี เอส เอส และการตรวจสอบและการประเมินผลนะครับ Monitor Evaluate and Assess เอ็ม อี เอ นะครับสำหรับแต่ละกระบวนการจะมีการกำหนดวัตถุประสงค์ตัวชี้วัดความสำเร็จ กิจกรรมที่ต้องทำและความรับผิดชอบของผู้ที่เกี่ยวข้องกับ Process ProcessDescription ใน COBIT นะครับจึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยให้องค์กรบรรลุเป้าหมายทางธุรกิจ ด้วยการจัดการ ไอ ที อย่างมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับกลยุทธ์ครับ สาม ก็จะเป็นเรื่อง Control Objective นะครับ คือวัตถุประสงค์ในการควบคุมที่ถูกกำหนดขึ้นเพื่อให้แน่ใจว่ากระบวนการทำงานต่างๆขององค์กรเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ วัตถุประสงค์เหล่านี้มุ่งเน้นในการสร้างความมั่นใจว่า ไอ ที ถูกใช้งานอย่างเหมาะสม และสอดคล้องกับเป้าหมายของธุรกิจ โดยในแต่ละกระบวนการจะมีการกำหนด Control Objective ที่ชัดเจนนะครับ เพื่อระบุว่า ควรควบคุมหรือจัดการอย่างไร เช่น การจัดการความเสี่ยง การรักษาความปลอดภัยของข้อมูล การบริหารทรัพยากร ไอ ที เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์เหล่านี้ COBIT ก็จะกำหนดแนวทางและขั้นตอนที่จำเป็น พร้อมทั้งแนะนำวิธีการตรวจสอบและการประเมินผล วัตถุประสงค์ในการควบคุม ยังช่วยให้ผู้บริหารสามารถตรวจสอบและปรับปรุงกระบวนการได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงและเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการด้าน ไอ ที นะครับ เพราะฉะนั้น Control Objective จึงเป็นหัวใจสำคัญที่ช่วยให้องค์กรมั่นใจว่าการดำเนินงานเป็นไปตามมาตรฐานและสร้างคุณค่าให้กับธุรกิจ ครับ สี่ Management Guideline นะครับ คือแนวทางที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้ผู้บริหารและผู้เกี่ยวข้องสามารถประเมินและควบคุมกระบวนการ ไอ ที ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยแนวทางนี้จะกำหนดกรอบการทำงานที่ช่วยในการวางแผนจัดการและตรวจสอบกระบวนการ ไอ ที เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายทางธุรกิจ และลดความเสี่ยงในการดำเนินงานนะครับ Management Guideline ประกอบด้วยตัวชี้วัดประสิทธิภาพ เค พี ไอ และตัวชี้วัดผลสำเร็จ เค จี ไอ ที่ช่วยในการประเมินสถานะและผลลัพธ์ของกระบวนการ นอกจากนี้ยังมีการกำหนดบทบาทและความรับผิดชอบอย่างชัดเจน เพื่อให้การทำงานเป็นไปอย่างสอดคล้องและประสานกันอย่างดี แนวทางนี้ยังช่วยสนับสนุนการตัดสินใจของผู้บริหารด้วยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงาน ไอ ที ครับทำให้สามารถจัดลำดับความสำคัญและจัดสรรทรัพยากรได้อย่างเหมาะสมนะครับ Management Guideline ของ COBIT จึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการ ไอ ที และสร้างมูลค่าให้กับองค์กรนะครับ ห้า นะครับ Maturity Model นะครับ เป็นโมเดลที่ใช้ในการประเมินระดับความก้าวหน้าของกระบวนการ ไอ ที ภายในองค์กรนะครับ โดย Maturity Model ของ COBIT ก็จะช่วยให้องค์กรสามารถประเมินสถานะปัจจุบันของกระบวนการ ไอ ที และวางแผนปรับปรุงเพื่อนำไปสู่ระดับที่ต้องการได้อย่างเป็นระบบนะครับ COBIT มีการแบ่งระดับนะครับ Maturity Level ออกเป็น หก ระดับดังนี้นะครับ ระดับศูนย์นะครับ ไม่มีการบริหารจัดการกระบวนการใดๆนะครับ ในระดับที่หนึ่ง มีการดำเนินการบ้าง แต่ยังไม่มีการจัดการที่เป็นระบบหรือเป็นทางการนะครับ ระดับที่สอง มีกระบวนการที่ทำซ้ำได้ แต่ยังไม่มีการกำหนดอย่างชัดเจนและไม่เป็นทางการนะครับ ระดับที่สาม มีกระบวนการที่ถูกกำหนดไว้อย่างชัดเจนและเป็นมาตรฐาน ระดับที่สี่ มีกระบวนการที่ถูกจัดการและวัดผลได้อย่างชัดเจน มีการควบคุมและประเมินประสิทธิภาพ นะครับ ระดับที่ ห้า กระบวนการถูกปรับปรุงอย่างต่อเนื่องด้วยการใช้ข้อมูลเชิงลึกและนวัตกรรมนะครับ การใช้ Maturity Model ของ COBIT เนี่ยก็ช่วยให้องค์กรเข้าใจถึงช่องว่าง ระหว่างสถานะปัจจุบันกับเป้าหมายที่ต้องการรวมทั้งสามารถวางแผนปรับปรุงกระบวนการด้าน ไอ ที ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นไปในทิศทางที่สอดคล้องกับเป้าหมายขององค์กรครับ อันนี้ลองมาดูประโยชน์นะครับ ที่สำคัญที่นำไปปรับใช้กับองค์กรนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการด้าน ไอ ที นะครับ ช่วยให้องค์กรจัดการ กระบวนการ ไอ ที อย่างเป็นระบบ และเชื่อมโยงกับเป้าหมายทางธุรกิจ โดยมีกรอบการดำเนินงานที่ชัดเจนนะครับ ครอบคลุมการวางแผนการดำเนินงาน การตรวจสอบ และการปรับปรุงกระบวนการต่างๆ ซึ่งช่วยลดความซ้ำซ้อน และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานด้าน ไอ ที นะครับ ช่วยสนับสนุนการตัดสินใจทางธุรกิจนะครับ COBIT ช่วยผู้บริหารในการตัดสินใจโดยให้แนวทางในการประเมินความเสี่ยง และประสิทธิผลของกระบวนการ ไอ ที ผ่านการใช้ตัวชี้วัดผลการดำเนินงาน และตัวชี้วัดความสำเร็จ นะครับ ซึ่งช่วยในการจัดลำดับความสำคัญของโครงการและการลงทุนในด้าน ไอ ที ที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ขององค์กรนะครับ และ สร้างความโปร่งใสและความน่าเชื่อถือด้วยมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากล COBIT ช่วยให้การบริหารจัดการ ไอ ที มีความโปร่งใสและเป็นระเบียบ ทำให้องค์กรสามารถตรวจสอบและควบคุมกระบวนการ ไอ ที ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้เพิ่มความน่าเชื่อถือในสายตาของผู้ถือหุ้นลูกค้า และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ การปฏิบัติตามกฎหมายและมาตรฐานทางอุตสาหกรรมนะครับ ก็จะช่วยให้องค์กรปฏิบัติตามข้อกำหนดทางกฎหมาย มาตรฐานและข้อบังคับต่างๆ เช่น จี ดี พี อาร์ นะครับ ไอ เอส โอ สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง และกฎหมายด้านความปลอดภัยของข้อมูล ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในการรักษาความสอดคล้องและลดความเสี่ยงจากการไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดเหล่านี้นะครับ การบริหารจัดการความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ มุ่งเน้นการจัดการความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับ ไอ ที ผ่านการกำหนดแนวทางและกระบวนการที่ช่วยลดความเสี่ยง ทั้งในเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูล ความเสถียรของระบบ และการดำเนินการที่ต่อเนื่องนะครับ การปรับปรุงกระบวนการอย่างต่อเนื่องนะครับ ช่วยให้การตรวจสอบและการประเมินผลกระบวนการเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ทำให้องค์กรสามารถปรับปรุงและพัฒนากระบวนการ ไอ ที ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจและเทคโนโลยีนะครับ การกำหนดโครงสร้างการบริหารจัดการที่ชัดเจน โดยระบุบทบาทและความรับผิดชอบของผู้บริหาร ทีมงาน ไอ ที นะครับทำให้การประสานงานและการทำงานร่วมกันในองค์กรเป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพนะครับ การสร้างมูลค่าให้กับธุรกิจนะครับ ด้วยการจัดการ ไอ ที ที่สอดคล้องกับกลยุทธ์และเป้าหมายขององค์กร COBIT ช่วยให้องค์กรสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจ โดยใช้ทรัพยากร ไอ ที อย่างเหมาะสม ลดต้นทุนที่ไม่จำเป็น และเพิ่มประสิทธิผลในการดำเนินงานได้นะครับ การบูรณาการจัดการ ไอ ที กับธุรกิจนะครับ ช่วยเชื่อมโยงการจัดการ ไอ ที เข้ากับเป้าหมายและกลยุทธ์ทางธุรกิจอย่างใกล้ชิด ทำให้ ไอ ที ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือสนับสนุนการดำเนินงาน แต่ยังเป็นกลไกในการสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน และเครื่องมือในการวัดผล การประเมินผลนะครับ COBIT มีเครื่องมือในการวัดผลและการประเมินประสิทธิภาพของกระบวนการ ไอ ที ทำให้ผู้บริหารสามารถตรวจสอบและปรับปรุงการทำงานได้ตามความจำเป็น เพื่อให้แน่ใจว่าองค์กรจะสามารถปรับตัวและเติบโตได้ในระยะยาวนะครับ COBIT Framework เป็นที่นิยมในองค์กรขนาดใหญ่ โดยเฉพาะในธุรกิจที่มีการใช้งาน ไอ ที เป็นส่วนสำคัญในกระบวนการดำเนินงานนะครับ วันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ